บันดาลประทานพรท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ก็ผมขอเปิดงานเบิ่งเวียงเคียงโขงของพี่น้องชาวอำเภอ srichiangmai ประจำปีพุทธศักราช 2561 ณ บัดนี้ขอขอบพระคุณครับ
เข้าสู่บรรยากาศการเดินแบบผ้าไทยกิตติมศักดิ์ประจำปี 2562 ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับนางแบบกิตติมศักดิ์คู่แรกนะคะ นางฤดีวรรณศรีเครือเนตรนะคะผู้ช่วยนายกกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อภริยานายอำเภอท่าบ่อและนางสุภัตตาศิลการันผู้ช่วยกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อภริยาท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายค่ะขอบคุณเพจที่นี่ srichiangmai นะคะติดตามได้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะทาง Facebook นะคะที่นี่ srichiangmai ให้การบันทึกภาพ VTR ในครั้งนี้สวยสดงดงามในผ้าไทยนะคะมีสบายคลุมเฉียงทั้งสองท่านเป็นการนำเสนอผ้าไทยที่งดงามอีกหนึ่งคู่นะคะเป็นคู่แรกของการเดินแบบผ้าไทยของเราในค่ำคืนวันนี้ค่ะคู่ต่อไปค่ะนายชนินโลวัชรินทร์นางสิริพรโลวัชรินทร์ห้างหุ้นส่วนจำกัดกองอุดมเคหภัณฑ์วัสดุก่อสร้างราคาย่อมเยาเป็นกันเองมั่นใจในการบริการมั่นคงในงานคุณภาพมาในชุดผ้าไทยสีชมพูหวานนะคะประตูทางเข้าด้านหน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราในค่ำคืนวันนี้และลำดับต่อไปเป็นการเดินแบบโดยนางสุวรรณแก้วดวงดีนะคะรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อร้านขายยาเหรียญทองโอสถอำเภอท่าบ่อค่ะ มาในชุดผ้าไทยนะคะ ปักเลื่อมนะคะ สีแดง ทิ้งลายด้วยชายกระโปรงที่ยาวและสวยงาม เป็นผ้าไหมนะคะ สีแดงออกจะช้ำๆนิดหนึ่ง ผู้เดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นางสายใจธเนศพลกุล กาชาดจังหวัดหนองคาย นางเพ็ญศรีมีแก้วศิริวัฒน์โรงบรรจุก๊าซปตท. srichiangmai นะคะ อู่หนองคายอินเตอร์เซอร์วิสจังหวัดหนองคาย ร้านแก๊สแม่เพ็ญให้เกียรติเดินแบบในครั้งนี้ค่ะ สวยงามมากนะคะในผ้าไทย มีลวดลายเชิงที่สวยงามเป็นการน่าจะเป็นผ้าทอมือนะคะ มีผ้าคลุมไหล่ที่วางลายที่สวยมากค่ะ ข้างบนน่าจะออกเป็นแนวของสปป.ลาวนะคะ ขอบคุณเพจที่นี่ srichiangmai นะคะ ติดตามได้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ ที่นี่ srichiangmai ให้การบันทึกภาพ VTR ในครั้งนี้และผู้ให้เกียรติเดินแบบผ้าไทยคู่ต่อไป นางเพ็ญไพลินเพียรเสมอพตอ.สุภกรเพียรเสมอ โรงเรียนหัสดีศึกษา srichiangmai ค่ะ ให้กำลังใจได้นะคะ จากดอกไม้นะคะ สีขาวสีแดงสีชมพูนะคะ มาในชุดผ้าไทยนะคะ โจงกระเบนสีม่วงกับผ้าไหมสีขาว ฝ่ายชายก็ผ้าไหมนะคะแล้วโจงกระเบนสีม่วง อยากมีส่วนร่วมดอกไม้มีจำหน่ายแล้วก็เพื่อการกุศลนะคะ รายได้นั้นจะไปบูรณะวัดหาดปทุมของพวกเรา ฉะนั้นดอกละ50 บาท 100 200 บาทนะคะ แล้วก็ส่งมอบแรงใจให้กับผู้เดินแบบนะคะ คู่ต่อไปค่ะ นางนิลวรรณทามิ่งการ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อ นางสมจิตอินทมาศเลขานุการกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อ สวยงามนะคะในผ้าไทยเป็นผ้าฝ้ายดอกไม้นะคะ50 บาท100 บาทแล้วก็200 บาทนะคะ มีส่วนร่วมด้วยนะคะ <laughs> นั่งได้แล้วก็จะได้กุศลในการบูรณะนะคะ รายได้เราไปบูรณะวัดหาดปทุม นายแบบท่านต่อไปนะคะ เราได้รับเกียรติจากนายกิติพงษ์ถิ่นศรีนะคะ เจ้าของกิจการกิติพงษ์พลาสติก จังหวัดหนองคาย กาชาดจังหวัดหนองคาย เท่และ smart ด้วยผ้าไทย สุภาพบุรุษก็สามารถที่จะดีไซน์และรังสรรค์ผ้าไทยให้สวยงามได้นะคะ และคู่ต่อไปนะคะได้รับเกียรติจากนางสุภาวดีเริ่มตระกูล นายธนพลมณีชื่น ร้านแสงชัยโอสถนะคะ เป็นผู้ให้เกียรติเดินแบบในครั้งนี้ค่ะ เป็นร้านขายยาแสงชัยโอสถ ร้านธงฟ้าประชารักษ์นะคะ ชุดสวยๆนะคะ <laughs> มีหวานมีหวานนิดนึง นางสุดารัตน์ ศศิวิลาสกรนะคะ แล้วก็นางดุจเดือนพรหมวิโย กรรมการกาชาดจังหวัดหนองคาย ประยุกต์มาร่วมสมัยก็ยังสวยงามชุดไทยจะสไตล์ไหนยุคไหนเก๋ไก๋ได้เลยนะคะ ขอบคุณเพจที่นี่ srichiangmai นะคะ ติดตามได้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ ที่นี่ srichiangmai ให้การบันทึกภาพ VTR ในครั้งนี้ น่ารักค่ะ และผู้เดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นายสนธยาเพ็งนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน srichiangmai นางลัคนาเพ็งนิน ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้าน srichiangmai ซึ่งกิจการที่ทั้งคู่ได้เปิดกิจการก็คือ ห้างหุ้นส่วนจำกัดรัตติยาเซอร์วิส ห้องพักสะอาด ราคาถูก กิติยาอพาร์ตเมนต์ ห้างหุ้นส่วนจำกัดรัตติยาเซอร์วิสนะคะ ปั๊มน้ำมันเชล อุดหนุนได้ค่ะ มาในชุดผ้าไทยนะคะ ผ้าไหมสีชมพู ปักดิ้นด้วยลายปักสวยงามมากนะคะ ขอบคุณคุณขันชัยพุทธิวันนะคะ เจ้าของเพจที่นี่ srichiangmai นะคะ ติดตามได้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ ที่นี่ srichiangmai ให้การบันทึกภาพ VTR ในครั้งนี้ และคู่ต่อไปนะคะ นางประดิษฐ์คุประเสริฐ นางติมาพรนุนาคุในกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อค่ะ สวยงามในผ้าไทยผ้าไหมไทยด้วยนะคะ มีการปักลายเชิงด้วย ปักดิ้นบนตัวเสื้อ เล่นแสงได้สีสันสวยงาม แล้วถูกนำเสนอโดยนางแบบกิตติมศักดิ์ของเรากำลังใจแรงเชียร์จากดอกไม้ทุกๆท่านนะคะ เพื่อสร้างกุศลสะสมบุญ มอบให้กับนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ของพวกเรานะคะ ดอกสีขาว 50 บาท สีแดง 100 สีชมพู 200 บาทค่ะ อำเภอ srichiangmai ของเราก็ได้รับเกียรติในการที่จะจัดงานนำเสนอผ้าไทย จากนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์นะคะ และคู่ต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณพรพิมลโสธิไมยนายไพศาลคุณสานะคะ ที่ตั้งก็คือถนนริมโขงระหว่างซอย 8 ซอย 9 ตรงข้ามสนามบินวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาว บรรยากาศสบายๆสไตล์บ้านๆนะคะ อาหารสดสะอาดอร่อยราคาท้องถิ่นเป็นกันเอง ทุกค่ำคืนพบกับศิลปินท้องถิ่น บาร์จิมมี่ สวนหมากเลน เชิญค่ะ เป็นคู่ที่นำเสนอผ้าไทยได้ลงตัวนะคะ <laughs> ดอกไม้เชียร์ได้นะคะ ให้กำลังใจนายแบบนางแบบของเรานะคะ สีขาว 50 บาท สีแดง 100 บาท แล้วก็สีชมพู 200 บาทนะคะ นายพยุงศักดิ์เผ่าพันลบ นางภูวนาวงเจริญ ร้านทองหมูยอ ทองหมูยอผลิตและจำหน่ายหมูยอใบตอง แหนมใบมะยมไส้กรอกกุนเชียง คิดถึงอาหารเวียดนามต้องที่อันเกิมหมูยอค่ะ มาในชุดผ้าไทยนะคะ สีฟ้านะคะ ท่านสุภาพบุรุษสวยงามน่ารักคู่ฉบับของท่านค่ะ คู่เดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นางวันวิสากองแก้ว โรงเรียนโนนสง่าหนองแวงวิทยา นางกิตติยาศักดิ์สิริรักษ์ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารออมสินสาขา srichiangmai ร้าน srichiangmai ศึกษาภัณฑ์จำหน่ายวัสดุการศึกษาทุกชนิดนะคะ มาในชุดผ้าไทย ผ้าถุงจะเป็นผ้าน่าจะเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ปักดิ้นของโลโก้พญานาค อีกท่านก็น่าจะเป็นผ้าไทยยกดอก สีชมพูแมทกันสวยงามมากค่ะ คู่ต่อไปนะคะ นางสาวสิริการแก้วเกิด นางสิรินันท์แก้วเกิด ร้านสิริการวัสดุก่อสร้างค่ะ มองหาวัสดุก่อสร้างดีๆ ราคาถูกที่นี่เลยนะคะ ที่สิริการวัสดุก่อสร้างค่ะ ผ้าไทยสวยงามมากนะคะ ขอบคุณคุณขันชัยพุทธิวันนะคะ เจ้าของเพจที่นี่ srichiangmai นะคะ ติดตามได้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ ที่นี่ srichiangmai ให้การบันทึกภาพ VTR ในครั้งนี้ และผู้ที่ให้เกียรติเดินแบบคู่ต่อไป นายเจริญศักดิ์บุญดี นางสุภพรบุญดี ข้าราชการบำนาญ สวยงามในผ้าไทยนะคะ ฝ่ายชาย ผ้าไหมขิดยกดอกบ้านโนนนกด้านบ้านโนนเกาะจังหวัดอุดรธานี ตัดจากร้านสไตล์แก้วอุดรธานีนะคะ ฝ่ายหญิงเสื้อลูกไม้ฝรั่งเศส ลัคกี้ดีไซน์ทับบ่อ และร้านฟ้าฝนหนองคาย เชิญค่ะ ขอบคุณเพจที่นี่ srichiangmai นะคะ ติดตามได้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ ที่นี่ srichiangmai ให้การบันทึกภาพ VTR ในครั้งนี้ และผู้ที่ให้เกียรติเดินแบบคู่ต่อไป นางสุรีพรพรพิรุณโรจน์นางมณีวรรณทุมนานัก กิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อ ให้เกียรติในการเดินแบบในครั้งนี้ ผ้าไทยลายคามโดยการออกแบบนะคะ สวยงาม จะอยู่ที่ไหนจะอยู่บนเรือนร่างของใคร มันคือสวยมันคือเสน่ห์ของผ้าไทยได้ทุกรูปแบบนะคะในการ mix and match สีชมพูสวยหวาน mix กับสีลายคาม รู้สึกว่ามันดูเลอค่ามากจริงๆนะคะกับผ้าไทย และผู้ที่ให้เกียรติเดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นางวิจิตรพรสูงเนิน นางสาววิตรี จันเสนา กพสอค่ะ สวยงามในผ้าไทยนะคะ สีเหลืองแขนกระบอกแล้วก็ผ้าไหมนะคะ ยกดอกปักลายชัดเจนมีเชิง สวยงามสวยงามลงตัว และผู้ที่ให้เกียรติเดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นางสาวโสภิตาลำมาสูตร อาจารย์สุพันธ์ผิวบาง เด็กหญิงประภานันท์อุ่นจันทร์ ชมรมผู้รักสุขภาพรามเซิงอำเภอ srichiangmai ค่ะ สวยงามนะคะ ด้วยผ้าไทยมีสายสะพาย ผู้สนับสนุนของไอวิลล่า เหล่าอุดมทรัพย์ และครัวสมใจ แต่งหน้าทำผมเสริมสวยโดยคุณต๊อก และก็อาจารย์สุพันธ์รับสอนทำขนมไทย อย่าลืมเพจที่นี่ติดตามคลิปวิดีโอแล้วก็วิดีทัศน์ต่างๆ แล้วก็ภาพสวยๆนะคะ จากเพจที่นี่ srichiangmai ทาง Facebook นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ผ้าไทยโดยนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราในค่ำคืนนี้นะคะ และผู้ที่ให้เกียรติเดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นายสนองเข็มพรมมา ข้าราชการบำนาญ นางสาวรุ่งฤทัยธานี ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลบ้านหม้อ ผ้าพื้นเมืองไทยพวนบ้านหม้อนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ สวยงามเป็นลายคามแล้วก็มีการปักเชิงทอ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดอกไม้นะคะ และผู้ที่ให้เกียรติในการเดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นางนันทิตาพงกรกำพล ชุมชนชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม นายชายชาญจุมทอง หัวหน้าสรรพากรอำเภอ srichiangmai ให้เกียรติเดินแบบค่ะ ชุดผ้าไทยสีเหลือง สบายทองปักดิ้น แล้วก็ฝ่ายชายโจงกระเบนนะคะ ผ้าไหมยกดอกเสื้อผ้าไหม100 บาท แล้วก็สีชมพู 200 บาท เพื่อสมทบบูรณะสร้างวัดหาดปทุมค่ะ และผู้ที่ให้เกียรติเดินแบบในคู่ต่อไปนะคะ นางวราพรรามวิเศษ นางสุภาพรจันทราชจากโรงเรียนบ้าน srichiangmai ค่ะ ชุดไทยทอมือจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ชุดไหมทอมือจากบุรีรัมย์ถูกนำเสนอโดยนางแบบของเราในค่ำคืนนี้สวยงามมากนะคะ จะเห็นว่าผ้าไทยเราทุกจังหวะทุกสไตล์นั้นไม่แพ้ผ้าอื่นๆในโลกนี้เลยนะคะ แล้วสามารถเป็นแบบแล้วก็เดินบนแคทวอล์กได้อย่างสวยงามค่ะ และผู้ที่ให้เกียรติเดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นายบุญเท ผสมบุญเมือง นางสลีทิพย์แสนบุญเมืองนะคะ จากโรงเรียนบ้าน srichiangmai มาในรูปแบบของผ้าฝ้ายมัดหมี่ย้อมคามธรรมชาติจากจังหวัดสกลนคร ถูกนำเสนอโดยนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ของพวกเรานะคะ สวยงามและลงตัวนะคะ ผ้าลายคามจากสกลนคร กำลังใจแรงเชียร์แรงใจจากดอกไม้ในมือท่านนะคะ ให้เกียรติกับผู้เดินแบบของเราได้นะคะ นั่นคือแรงใจที่จะให้ทุกท่านนะ และผู้ที่ให้เกียรติเดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นางชนทิชาโคชชมพู นายอวิทย์โคชชมพูนะคะสำหรับนางชนทิชาโคชชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอ srichiangmai นายแอนวิสโคชชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองบางค่ะ อย่าลืมเพจที่นี่ติดตามคลิปวิดีโอแล้วก็วิดีทัศน์ต่างๆ แล้วก็ภาพสวยๆนะคะ จากเพจที่นี่ srichiangmai ทาง Facebook นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ผ้าไทยโดยนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราในค่ำคืนนี้นะคะ และผู้ที่ให้เกียรติเดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นางเพชราพิมพ์ศรีผู้อำนวยการโรงเรียนหนองปาปากจำปาทอง นายสุรศักดิ์พิมพ์ศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูดินจังหวัดอุดรธานีค่ะ นำเสนอได้ทุกสไตล์นะคะ และผู้ที่ให้เดินแบบคู่ต่อไปนะคะ นางสาวกมลรัตน์ณหนองคายเภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาล srichiangmai นางนิชมนโกนากันพยาบาลวิชาชีพชำนาญการให้เกียรติเดินแบบในครั้งนี้นะคะ สวยงามในผ้าไทยนะคะสีชมพู สง่างามด้วยผ้าไทย และผู้ที่จะให้เดินแบบ ลำดับต่อไปนะคะนางอนุธิดา นามมันครูโรงเรียนบ้านไทยสามัคคี ซึ่งชุดผ้านำเสนอวันนี้ตัดจากร้านแสงเทียนหมู่บ้านโกเมนซิตี้ค่ะ สวยงามด้วย ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะสีออกชมพูนะคะมีเชิง แล้วก็ผ้าปักดิ้นนะคะ พอมีผ้าคลุมไหล่เป็นผ้าฝ้ายปักดิ้น สวยงาม <laughs> ขอบคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติรับนางแบบของเราลงเวทีอย่างสง่างาม และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะแม่งานในค่ำคืนวันนี้หน้าดำหน้าแดงนะคะจนวินาทีนี้ยังหล่อได้ยังเท่ได้นะคะท่านปลัดอาวุโสอำเภอ srichiangmai นะคะนายเดชมนตรีผิวเหลืองและก็นางวัชราพรผิวเหลืองหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลสะไคร ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในงานเดินแบบในครั้งนี้นะคะ แล้วรังสรรค์สถานที่เวทีสวยๆในครั้งนี้ก็คือปออาวุโสท่านนี้ค่ะ ผ้าไทยสวยงามมากนะคะ คุณนายตุ๊กติ๊กนะคะ รอส่งกำลังใจอีกหนึ่งคู่นะคะ คู่นี้ขาดไม่ได้นะคะ และความภาคภูมิใจของเรานะคะ พ่อเมืองของเราในครั้งนี้นะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติเดินแบบของเราในช่วงปิดท้ายคู่สุดท้ายนะคะ ท่านนายอำเภอ srichiangmai นายวรรณพลต่อพลและภริยาของท่านนะคะ นางวิจิตรต่อพลค่ะ ท่านดำริแล้วว่าอยากเห็นสิ่งเหตุการณ์อย่างนี้ แปลกใหม่อย่างนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอ srichiangmai ได้รับชมรับฟังกันนะคะ นั่นคือการดำริของท่าน ท่านมาในชุดผ้าไหมนะคะ จากจังหวัดสุรินทร์เป็นผ้าไหมยกดอกสำหรับผ้าถุงของคุณนาย มอบดอกไม้ให้ท่านนายอำเภอแล้ว นายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์เรียนเชิญที่ด้านหลังเวทีนะคะ เพื่อเราจะเข้าสู่การเดินแบบช่วงสุดท้ายนะคะเรียนเชิญค่ะนายแบบนางแบบทุกๆท่านในรอบของฟินาเล่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกท่านรังสรรค์ผ้าไทยได้สวยงามมากนะคะ ในการนำเสนอของแต่ละท่าน อย่าลืมเพจที่นี่ติดตามคลิปวิดีโอแล้วก็วิดีทัศน์ต่างๆ แล้วก็ภาพสวยๆนะคะ จากเพจที่นี่ srichiangmai ทาง Facebook นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ผ้าไทยโดยนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ขนาดตาไปเลยนะคะ วุฒิให้ถอยหลังแถว